เรื่องนี้ไปดูการตรวจปัสสาวะที่ผลมาตั้งแต่ยังไม่ถึงมือหมอ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอภิชาติ สรรพพันธ์ ทำงานอยู่ที่ศูนย์บริการสาธารณสุข หกสิบเอ็ด คุณย่าสังวาลทัศนารมณ์ มีคุณป้า แกมาที่อนามัย
ป้าคนนี้มาที่โรงพยาบาลมาทำไมไปฟังแกครับ
คุณป้าเป็นอะไรมาคะ
เป็นเบาหวาน
อ๋อ แล้วคุณป้าอดข้าวอดน้ำมาหรือยังคะ
อืม
ไม่ได้อดข้าวอดน้ำเปล่า
อ้าว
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 ทำไมล่ะคะคุณป้า มันต้องอดข้าวอดน้ำ เพราะว่าหมอเนี่ยต้องตรวจละเอียดเลย
เออ
อุ้ยไม่ต้องตรวจหรอกเป็นชัวร์ป้าตรวจมาแล้ว
อ้าวยังไงยังไง
คุณป้าไปเจาะเลือดมาเหรอคะ
ไม่ได้เจาะป้ามีเครื่อง test ดีก็เจาะอีก
ฮะ
เครื่อง test
มีเครื่อง test เองเลยเหรอ
เครื่อง test รุ่นใหม่เหรอคะ
รุ่นใหม่อะไรรุ่นนี้คลาสสิกเลยล่ะ
เครื่องอะไรอะป้า
เออรุ่นคลาสสิกด้วย
เครื่องแอน
อ๋อ
แอน
ไอ antigen test เหรอ อันนั้นน่ะเขาเอาไว้ตรวจโควิดค่ะคุณป้า
เออใช่
ไม่ใช่แอนติเจนแอนอย่างเดียว
เอ้าไม่ใช่ แอนอย่างเดียวอะไรล่ะ
ฮะแอนยังไง
นี่ไงแอนแอนแอนแอ
แอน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 มดเนี่ยมดลอยป่องอยู่ในปัสสาวะทั้งกระปุกเลย
น ฮะ ตาย ลอยเป็นแพเลยเห็นไหม
อะไรอะป้า
ก็ป้าฉี่แล้วก็มดมันก็ขึ้นป้าก็เก็บทั้งฉี่ทั้งมดเป็นไงเบาหวานชัดไหม
ชัดเลยเอาโว้ยวงการแพทย์ทั่วโลกตื่นตะลึงกันไหมเขาตรวจเบาหวานกันแบบนี้เป็นไงใครเข้าใจว่าไงคุณพยาบาลหน้าตาบอกเลยเนอะงงอะเด็
เออ
เป็นใครก็งง
แกบอกว่าแกเป็นชัวร์ แกตรวจเบื้องต้นมาเองแล้ว นึกว่าแกเจาะเลือดมาเอง ล้วงกระเป๋า เอากระปุกน้ำออกมาจากกระเป๋า นี่ไง ผลตรวจป้าอยู่นี่ มดเต็มที่ป้าเลย
ยังไงคุณหมอตรวจให้ละเอียดอีกทีดีกว่าว่ามดตายเพราะอะไร เพราะสำลักความหวานตายหรือสำลักความเหม็น
ขอขอบคุณคุณอภิชาติสัพพพันธ์ศูนย์บริการสาธารณสุขหกสิบเอ็ดคุณย่าสังวานทัศนารมณ์เจ้าของเรื่องตรวจเบาหวานมาจากบ้าน
เรื่องนี้ไปดูสาเหตุอาการเลือดไหลที่ต้องเล่ายาวเลยนะ
ดิฉันเครื่องปริยาลิสันเทพพยาบาลวิชาชีพ
คุณพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนทุกวันแต่วันนี้ไม่เหมือนตรงนี้
โอ้ย
โอ้โหเลือดอาบมาเลย
พยาบาลคุณพยาบาล
โห คุณไปทำอะไรมาเนี่ยเลือดโซก
เออ
เออคือคือ
เลย
เอาเล่า
คือ
คืออะไร
เล่าเล่า
คือเออคือเรื่องมันยาวนะมันเล่ายาวมากเลย
โอ้ยจะยาวยังไงก็เล่ามาสิ
ยาวเลยเหรอ
อ่า
เออเล่ามาเหอะจะยาวยังไงจะได้รู้เรื่องกันทันที
คือว่าหมวกผมมันมีกลิ่นเหม็นน่ะผมเลยเอาไปซัก
เออ
โอ้โหเล่าไกลไปไหม
โอ้ยไม่ต้องเล่าขนาดนั้น
แล้วหมวกผมมันก็ปลิวหลุดไปที่หน้าต่างเฮ้ยหมวกปลิว
แล้วไง
ผมก็เลยกระโดดคว้าที่หน้าต่างเฮ้ยหมวกปลิว
ไอ้หมวกปลิวแล้วก็คว้าแล้วก็
คุณก็เลยตก
ไม่ใช่ผมคว้าไว้ทัน
เอ้า
เอาตกหน้าต่างใช่ไหมอ้าวไไม่ตกอ้าวแล้วไงต่อ
เอาแล้วแผลเป็นได้ยังไงอะ
นี่แล้วผมก็เงยหัวขึ้นมาไง
พอขึ้นมาปุ๊บ นี่ชนตรงนี้ชนตรงนี้
เป้ง
โอ้ยอะอะไรเป้ง
ผมก็ลืมไปว่าหน้าต่างผมเปิดไว้พอผมเงยหัวขึ้นมาหัวผมก็โขกกับหน้าต่างเป้งเลย
คุณก็เลยรีบมาโรงพยาบาล
ไม่ใช่
ยังอีก
เอ้า
ผมก็คิดว่าไม่เป็นไรมั้ง
เหรออะไรอีก
เอ้า
เลยตากหมวกต่อสักพัก
โอ้ยเล่าเร็วๆเลือดไหลใหญ่แล้ว
ยังจะย้อนไปอีกไปตากหมวกอีกโอ้โหเมื่อไหร่จะเลือดจะมาแล้วโอ้โหเล่านานเลือดออกหมดตัวแล้วเนี่ย
ใจเย็นๆดิใจเย็นๆ
โอ้
ไอ้ผมก็คิดว่าเฮ้ยผมร้อนหรือไงทำไมเหงื่อมันแตกเข้าตาเนี่ย
อืม โอ้
ผมก็เลยเดินไปส่องกระจกดู
เออ
อ้าถึงได้รู้ว่ามันคือเลือดไม่ใช่เหงื่อว่ะ
เห็นแล้ว
คุณก็เลยรีบมา
ไม่ใช่
เอ้า
ผมก็คิดว่าเฮ้ยเลือดใครวะมาอยู่ที่หัวผม
ไง เออ
เออ
ผมก็เลยเอานิ้วนับถอยหลังเนี่ย
เออ
อืม
หนึ่งสอง
ดูดู
สาม
โอ้โห
สี่
โอ้โห
ห้า
ยังจะย้อนอีก
อุ้ยผมเลยรู้ว่าเลือดมาจากหัวผมนี่เอง
เออโอ้รู้แล้วว่าเอาเล่าเร็ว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 
คุณก็เลยรีบมา
ใช่
เออ
ใช่
เออ
เออ
อุ้ยเพิ่งทายถูกเนี่ยพี่เย็บให้ผมได้หรือยังเนี่ย
เย็บได้ตั้งนานแล้วไปไปห้องฉุกเฉิน
เอ้ยแหมเย็บเลย <laughs> เย็บให้เร็ว
เหรอ
โอ้
เลยเดี๋ยวเลือดหมดตัวซะก่อนที่สำคัญนะเดี๋ยวมันเล่าให้ฟังใหม่ที่จะยาวกันไปใหญ่โอ้ยเหนื่อย
คนไข้ก็เลยเล่าให้ฟังว่าหมวกมันหล่นหน้าต่าง ก้มไปหยิบหมวก เงยขึ้นมาไปกระแทกกับหน้าต่าง มีเลือดออกมาหาหมอ โอ้โห เย็บไปห้าเข็ม
ก่อนเย็บแผลเย็บปากก่อนดีกว่าไหม จะได้เย็บแผลสะดวกสะดวก
ขอขอบคุณคุณเกื้อปยาฤทธิ์สันเทียพยาบาลวิชาชีพชำนาญการเจ้าของเรื่องเงยชนขอบหน้าต่าง